สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเรามา ทำนะครับแกงส้ม ลูกเถาคันครับใส่ยอดผักบุ้งนานะครับ แกงส้มปลากระบอกครับปลากระบอกบ้านเราครับ ทอดเหลืองๆครับมี เป็น ไม่ได้ทอดก็มีนะครับใส่ลงไปแล้ว รอเดือดสักครู่ครับ แกงส้มลูกเถาคันนะครับ พ่อพ่อบ้านใจกล้าครับ อยู่คนเดียวครับพ่อไม้ เดี๋ยวจะมีผัดผักบุ้งไฟแดงด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเอาไอ้นี่นะครับ ถึงหลังคานี่ครับ เทศบาลเตรียมตัวได้ครับจะทำผัดผักบุ้งไฟแดงแล้ว เดี๋ยวเราแกงส้มสักครู่นะครับ โอเคครับสักครู่ครับ นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ กล้องไม่ชัด ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ แกงส้มมา ลูกเถาคันนะครับ กับปลากระบอกนะครับ สนสนใจทักแชทครับหลังครัวครับ แล้วครับพร้อมไหมครับตรงนี้ มองมาท่าแป๊บนึง
อะไรนะ
ไม่ครับ ชุดพร้อมครับ เตรียมดับเพลิงเทศบาลด้วยครับ
เดี๋ยวกูถ่ายให้ก่อนดิ
ฮะ วางมาท่านะครับ เดี๋ยวนะครับ วางมาท่าแป๊บครับ
เดี๋ยวมึงเรียกกูแล้วกัน
เฮีย นี่ครับเรียบร้อยครับ ทีเด็ดครับ รสชาตินัวที่ไม่กลัวใครครับ
ไง
โอ้ยสุดยอด